โอมชานติ วันนี้วันที่ 14 เดือนมกราคมปี 2023 มันเป็นวัน Happy มักสกรันตี เป็นวันเทศกาลพิเศษในอินเดีย ที่จากวันนี้ไป เราจะเห็นว่ามันจะเป็นมีการเปลี่ยนแปลง วันกลางวันนั้นจะยาว กลางคืนก็จะสั้นลง แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทุกวันทุกวัน เหมือนกับเมล็ดงา ดังนั้น โฮลีพิเศษที่ทำด้วยเมล็ดงานั้นกับน้ำตาลก็จะแจกจ่ายให้กับทุกๆคนนั่นเราก็ควรจะเล่นบทบาทของเรากับทุกๆคนด้วยมารยาทที่อ่อนหวานมากๆเราควรจะมีความประพฤติที่อ่อนหวาน เราควรจะมีการแลกเปลี่ยนคำพูดที่อ่อนหวาน แล้วเราก็ควรจะมีความคิดที่อ่อนหวานด้วย ดังนั้น ขอยินดีอยู่กับ Happy สังกรานต์ Day สาระของเมอรีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานร่างกายของลูกเดี๋ยวนี้ได้เก่าแก่หมดอย่างสิ้นเชิงแล้วพ่อได้มาที่จะทำให้ร่างกายของลูกเป็นอมตะเหมือนกับต้นกะละปะ ลูกจะมาเป็นอมตะถึงครึ่งหนึ่งของวงจรคำถามของเมอรีในวันนี้ประเด็นใดของการละเล่นที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์นี้มีค่าอย่างดีที่จะเข้าใจ ประเด็นใดของการละเล่นที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์นี้มีค่าที่จะเข้าใจอย่างดีคำตอบครั้งเดียวเท่านั้นในเวลานี้ที่ลูกๆสามารถเห็นใบหน้าของผู้แสดงทั้งหมดของการละเล่นนี้ ลูกจะเห็นคนคนเดียวกันหน้าตาอย่างเดียวกันนี้หลังจาก 5,000 ปีจะมี 84 หน้าของ 84 ชาติของพวกเขาแต่ละคนนั้นจะแตกต่างกันออกไปแม้แต่การกระทำของคนหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะเป็นเหมือนกับอีกคนหนึ่งได้การกระทำอะไรก็ตามที่ถูกแสดงการกระทำเหล่านั้นจะกลับมาซ้ำหลังจาก 5,000 ปี เรื่องเหล่านี้นั้นจริงๆแล้วมีค่าที่จะเข้าใจเดี๋ยวนี้นั้นล็อกบนสติปัญญาของลูกๆได้ถูกเปิดออกแล้วลูกสามารถอธิบายความลับเหล่านี้ให้กับทุกๆคนได้บาบาพูดว่าเราจะต้องอธิบายความลับของละครโลกนี้ให้กับทุกๆคน เราก็จะมาอยู่ในรูปนามและ หน้าตาที่เป็นอย่างเดียวกันในวงจรหน้าสาระของคุณธรรมในวันนี้เรา คือแสงสว่างของดวงตา ลูกๆที่หายไปนานเดี๋ยวนี้มาผ่านพบ ของผู้ที่ไร้ตัวตนและพ่อที่มีตัวตน ให้คงความซาบซึ้งของการมาเป็น ทายาทของชิปบาในขณะที่มีชีวิตจุดที่สองให้รับอาณาจักรของโลกด้วยพลังของโยคะ เมื่อลูกนั้นมีการผูกลักกี้เพื่อความบริสุทธิ์แล้วลูกก็จะต้องอดทนบ้างเล็กน้อยอย่าได้เป็นผู้ที่ไม่บริสุทธิ์ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นจงเป็นตัวแห่งความสุข ในขณะที่มีชีวิตอยู่ในโลกแห่งความทุกข์นี้โดยการคงอยู่อย่างรู้สึกตัวถึงพ่อผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความสุข สามขอให้ลูกนั้นเป็นตัวแห่งความสุขในขณะที่มีชีวิตอยู่ในโลกแห่งความทุกข์นี้โดยการคงอยู่อย่างรู้สึกตัวถึงพ่อผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความสุข ให้คงอยู่อย่างรู้สึกตัวถึงพ่อผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความสุขตลอดเวลาแล้วลูกนั้นก็จะมาเป็นตัวแห่งความสุขได้ ไม่ว่าจะมีอิทธิพลของความทุกข์และความไม่สงบในโลกมากมายอย่างไรลูกก็จะต้องอยู่อย่างละวางและก็มีความรัก ลูกนั้นอยู่กับมหาสมุทรแห่งความสุขเพราะฉะนั้นลูก มีความสุขแกว่งอยู่ในชิงช้าของความสุขตลอดเวลาลูกๆผู้ที่เป็นนายมหาสมุทรแห่งความสุขไม่สามารถที่จะมีความคิดถึงความทุกข์ใดๆเพราะลูกนั้นได้ก้าวห่างออกมาจากโลกแห่งความทุกข์แล้วเข้ามาสู่ยุควันศพพบกันแล้ว เส้นด้ายทั้งหลายนั้นได้ถูกทำให้ขาดและดังนั้นลูกก็จะเคลื่อนไปข้างหน้าในคลื่นของมหาสมุทรแห่งความสุขได้ตลอดเวลาอย่างต่อเนื่อง คติพจน์ การทำจิตใจและสติปัญญาของลูกให้มั่นคงอยู่ในสภาพที่เต็มไปด้วยพลังเดียวนั้นคือการอยู่ในความสันโดษ การทำจิตใจและสติปัญญาของลูกให้มั่นคงอยู่ในสภาพที่พลังเดียวนั้นคือการอยู่ในความสันโดษอัจฉะโอมชานติ